สวัสดีค่ะ ไตปาวันนี้จะพามาทำทอดมันปลากราย รสชาติเข้มข้น หอมกลิ่นเครื่องแกง เนื้อปลาแน่นเด้ง เหนียวหนึบ ด้วยแป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง AN มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมน้ำจิ้มอาจาดกันก่อนเลยนะคะ นำหอมแดง พริกชี้ฟ้า และแตงกวามาซอยเตรียมไว้ จากนั้นนำหม้อขึ้นตั้งไฟกลาง ใส่น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า น้ำตาลทราย และเกลือลงไป คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี แล้วยกออกจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ เมื่อน้ำจิ้มเย็นตัวลงแล้ว ก็นำมาผสมกับหอมแดง พริกชี้ฟ้า และแตงกวาที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำทอดมันกันเลย นำถั่วฝักยาว และใบมะกรูดมาซอยเตรียมไว้ จากนั้นนำเนื้อปลากราย พริกแกงเผ็ด ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงอร่อย Chef north และแป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง AN ใส่ลงในชามผสม แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันดี เตรียมนำลงไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อน จากนั้นปั้นทอดมันไม่ให้หนาหรือบางจนเกินไป แล้วนำลงไปทอดได้เลยค่ะ เมื่อทอดมันเริ่มลอยขึ้นแล้วให้พลิกกลับด้าน รอจนสีสวยและสุกดีทั้งสองด้าน แล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ทอดมันปลากราย รสชาติเข้มข้น หอมกลิ่นเครื่องแกง เนื้อปลาแน่นเด้ง เหนียวหนึบ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มอาจาดตามสูตรไตปากันแล้วค่ะ
คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ